คลิปกินโดนแล้ว เดี๋ยวขึ้นฮอดสาวเดือนนะคะเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นตาทักทายนะพี่น้อง <laughs> เขาแต่ป่า <laughs> มุดแต่นำเขานำป่าค่ะ เห็ดหนังไก่กำลังขึ้นค่ะ ก็ได้มาหน่อยหนึ่งค่ะ แซ่บค่ะเห็ดชนิดนี้ แซ่บจนเขาเจ้าเอามาขายขึ้นห้างค่ะนี่ค่ะ ใต้ดอกมันจะเป็นขน เห็นบ่คะ เป็นขนเป็นขนจั่งซี้ค่ะ หลังออกเหลืองๆคล้ายๆเห็ดมันปู หนังไก่พี่น้อง หนังไก่หนังไก่ แซ่บอย่าบอกไผ นี่ค่ะ สิมีขนขนใต้ดอก แซ่บอย่าบอกไผ กรุบค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวเดือนอยู่บ้านค่ะ มื้อนี้สิพามากินผัดขิงค่ะ ผัดขิงใส่เห็ดหนังไก่ค่ะ ใส่เห็ดหนังไก่ค่ะ ลักษณะสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสาวเดือนสิบอกอีกเทื่อเนาะค่ะเนาะ มาดูส่วนผสมค่ะ สาวเดือนสิผัดใส่ไก่ค่ะ มีเห็ดหนังไก่ มีไก่ มีกระเทียม มีขิงค่ะ พระเอกของงาน แล้วก็หอม พริกหั่นสุก แล้วก็หัวหอมค่ะพี่น้องจ๋า ส่วนผสมมีส่ำนี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ขิงค่ะ ใส่ขิงลงไปผัดให้หอมก่อนพี่น้องจ๋า สูตรสาวเดือนนะคะเนาะ ใส่ ผัดกับกระเทียมให้หอมก่อนเลย ค่ะ พอกับขิงเฮาหอมยุบจักหน่อยแล้วเอาใส่เห็ดหนังไก่เลยค่ะพี่น้อง นะคะผัดเห็ดหนังไก่เลยผัดเห็ดหนังไก่ให้สุกแล้วค่ะนะคะเนาะเฮาไปใส่พวก เนื้อไก่เนาะค่ะเนาะ หอมค่ะเห็ดหนังไก่รสชาติก็กลิ่นก็หอมมาแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดหนังไก่ลักษณะจะมีขนใต้ดอกนะคะ เดี๋ยวสาวเดือนจะปักรูปให้ดู ผัดจนเห็ดหนังไก่ยุบ หรือสุกสุกปานกลางนะคะสุกพอปานกลางเนาะเนื้อไก่ค่ะ ผัดพอเห็ดหนังไก่ยุบๆหรือสุกนะคะเนาะ เอาเนื้อไก่ลงไปผัดค่ะผัดให้สุกแล้วปรุงรสได้เลยจ้าปรุงรสตามใจนะคะ ซอสหอยนางรมซอสแม็กกี้ ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะรสดีนิดนึงค่ะ ใส่ผงนัวนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาแบบหอมแบบไทยๆเฮาเนาะค่ะเนาะ คนโลดค่ะ คนทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ อุ้ยน้ำเห็ดออกมาเต็มเลยพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ น้ำเห็ดออกมา ต้องเพิ่มน้ำยากเนาะพี่น้องเนาะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริก เพื่อความเผ็ดเนาะค่ะเนาะ ใช้ว่าใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ต้นหอมก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ไปจ้า ไปแซ่บกับสาวเดือนเด้อจ้ามื้อนี้
สวัสดีพี่น้องจ๋า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า พบกับสาวเดือนสวบแซ่บพี่น้องจ๋า มื้อนี้ข้อยพาผู้เจ้ามากินผัดขิงเห็ดหนังไก่ค่ะ เห็ดหนังไก่เก็บมาจากป่าค่ะพี่น้องจ๋า เก็บมาสดๆค่ะ เมนูแกง เดี๋ยวเมนูแกงเมนูหนึ่ง เดี๋ยวสาวเดือนจัดให้แล้วจ้าเด้อ มื้อนี้สาวเดือนขอกินเมนูแบบสุขภาพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผัดขิง ผัดขิงใส่เห็ดหนังไก่ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ค่ะพี่น้องจ๋า มีไข่ดาวพร้อมจ้ะพี่น้อง หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดหนังไก่เป็นลักษณะจั่งใด เดี๋ยวสาวเดือนสิเอาขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะเด้อ <laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นกะขอบคุณหลายๆค่ะ ยอดติดตาม 3,200 กว่าคนนะคะเนาะ สาวเดือนดีใจหลายค่ะ แล้วก็ฝากคลิปกินนำเด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนกะ <laughs> มักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะ คลิปเก็บเห็ดกะสลับกันไปกับคลิปกินเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามาทักทาย เข้ามารับชม สาวเดือนสิตามกลับไปเยี่ยมเด้อ สาวเดือนกำลังบ้าเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง เข้าแต่ป่าเห็ด ดำปี๋ๆ บ่แล้ว <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านค่ะพี่น้อง ขอตัวอยู่บ้านค่ะ เมื่อย ย่างขึ้นเขาทุกมื้อค่ะ ย่างขึ้นย่างลงจนปวดขาพี่น้อง ขอพักจัก 2-3 มื้อค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า เว้าหลาย มื้อนี้สาวเดือนจัดเมนูเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง <laughs> เห็ดหนังไก่มาจากป่าค่ะพี่น้อง สาวเดือนผัดฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า สีสันอย่างไรคะ มาค่ะ มื้อนี้เป็นคนไทย สาวเดือนขออนุญาตเป็นคนไทย <laughs> ปกติก็สวบแต่ส้มตำค่ะพี่น้อง สวบแต่แนวแซ่บๆ วันนี้ขอเป็นอาหารจานด่วน <laughs> มื้อนี้อยู่บ้านผู้เดียวพี่น้อง คั่วเห็ดหอมแล้วค่ะ ก็จะได้กินข้าวพี่น้อง 3 โมงแล้ว แล้วไปฮับลูกสาวอีกพี่น้อง แซ่บหลาย มันควันฮ้อนๆอยู่พี่น้อง สาวเดือนมีวิธีให้เบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ ผัดบ่ง่ายบ่ยากค่ะ แซ่บ หอมขิงหอมเห็ดค่ะ มาค่ะพี่น้องจ๋า อาจจะบ่แซ่บเลยพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อาจจะบ่แม่นเมนูแซ่บๆแต่ว่าแซ่บมีประโยชน์ค่ะ เห็ดกับมาตะปลาสดๆเนาะค่ะเนาะ แซ่บหลาย ไข่ดาว ไข่ดาวไม่สุก อุ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนละ เดี๋ยวขึ้นฮอดสาวเดือนเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นหน้าเห็นตาทักทายเนาะพี่น้อง <laughs> เขาแต่ป่า <laughs> มุดแต่นำเขานำป่าค่ะ ช่วงหน้าเก็บเห็ดจะบ่ค่อยเห็นสาวเดือนกินคลิปกินเด้อพี่น้องเด้อ สาวเดือนก็กลับมาเฮ็ดคลิปกินคือเก่าล่ะพี่น้อง ช่วงหน้าเห็ดก็หาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลาย จานใหญ่ๆผู้เดียว ไม่มีไผอยู่บ้านค่ะ ย่าก็ไปเดินเทิงเขา ลูกก็ไปโรงเรียนผัวก็ไปทำงานค่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย บ่ได้กินโดนแล้วค่ะผัดขิง เดี๋ยวเมนูเห็ดที่ขอมาเดี๋ยวสาวเดือนจัดให้เด้อค่ะเด้อ รอกันแหน่เด้อจ้ะ <laughs> สาวเดือนบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพี่น้อง เริ่มจ่อยแล้วพี่น้อง เริ่มจ่อยลงแล้ว ครับ ว่าสิไปกินข้างนอก คือฝนสิตกนะพี่น้อง ครึ้มๆ ลมก็แฮงค่ะ เลยมาตั้งกล้องกินในบ้าน <laughs> แซ่บหลาย ข้าวเที่ยงสาวเดือนจ้ะ ข้าวเที่ยงสาวเดือน ครับ ไล่ไข่ไล่หวัดพี่น้อง กินเข้าไป ขิงขิง ขิงขิงกระชายเนาะค่ะ ไปเก็บมากก็กินแต่เห็ดแหละพี่น้อง เก็บเห็ดมากก็ได้แล้วค่ะเนาะ มีแต่เมนูเห็ดเห็ด เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะเมนูเห็ด ผัดแบบนี้ก็แซ่บค่ะ รสชาติเห็ดหนังไก่มันจะ กรุบกรุบ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของมันค่ะแซ่บค่ะ บางคนก็ว่าคือเนื้อไก่ กรุบกรุบ เขาจะเรียกเห็ดหนังไก่ ใต้ดอกจะเป็นขนค่ะ รสชาติดีชนิดนึงเลยค่ะ ขึ้นห้างขายอยู่ค่ะ ปีนี้สาวเดือนเห็นขึ้นห้างขายอยู่ค่ะ บ่ถนัดบ่งพี่น้องมันต้องใส่มือบ่ง หอมป่ะเห็ดหนังไก่ น้ำขัง เผ็ด เผ็ดทั้งขิงเผ็ดทั้งบักพริก เดี๋ยวจ้ะ ยังไรวัด มาแล้ว ความเผ็ด น้ำพี่น้องเผ็ด เปล่าเก็บ เปล่ากินจะไปหับลูกค่ะ3 โมงแล้ว 3 โมงครึ่งค่ะ บ่จำเป็นต้องผัดใส่เห็ดหูหนูก็แซ่บค่ะเฮามีเห็ดหยังก็ผัดใส่แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง ดัดแปลง เห็ดชนิดนี้แซ่บค่ะผัด แซ่บแบบ เอาเบิดแล้วพี่น้องเผ็ด กินแล้ว พอไปนั่น เอาละพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วค่ะเหลืออยู่น้อยนึงค่ะพี่น้อง บ่ไหวอิ่มค่ะเหลือแต่บักพริกกับอัน ไก่เนื้อไก่บ่ค่อยเป็นคนมักกินเนื้อไก่ถ้าเป็นปีกไก่มักอยู่ค่ะ <laughs> แต่ก็แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บสิเลยค่ะเมนูเพื่อสุขภาพและมีประโยชน์ค่ะพี่น้องจ๋า มาคลิปนี้ของสาวเดือนเนาะค่ะเนาะสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเดือนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมอีหลีค่ะขอบคุณจากใจจริงสาวเดือนดีใจอีหลีจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวเดือนสิตามไปเยี่ยมเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้าอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้ออยู่รอดปลอดภัยจากโควิดจ้าสวัสดีจ้า
ทำอะไรคะ